สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดตอนตี 3นะครับ วันนี้นะครับก็เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ชื่อว่า splendorman นะครับ คือไม่ได้ชื่อว่า slenderman นะครับ เป็น splendorman นั่นเอง อันนี้ผมก็เตรียมข้อมูลไว้นะครับ มาให้เพื่อนๆแบบว่าได้ฟังกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดโดยการกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ splendorman กันเลย ช่วงเวลาบ่ายโมงของฤดูร้อนนะครับมีเบกกี้และทิฟฟานี่กำลังนั่งปิกนิกกันในสวน ซึ่งพวกเธอเนี่ยกำลังฉลองการจบการศึกษากันอยู่ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยผ่านสอบทุกวิชาเลยและพวกเธอก็มีความสุขมากๆ แสงอาทิตย์ก็สาดส่องและไม่มีเมฆมาบดบังเลย สองสาวกำลังหัวเราะและมีความสุขไปกับมื้ออาหารที่พวกเธอเตรียมมา ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดลง เมฆลอยมาปกคลุมท้องฟ้านะครับ และฝนก็เริ่มตกอย่างหนักมากๆเลย สองสาวก็เริ่มเก็บของ เพราะงานเลี้ยงเล็ก ๆ ก็ใกล้จะจบลงแล้ว พวกเธอเห็นฟ้าผ่าจากไกลๆ และได้ยินเสียงฟ้าร้องดังลั่นเลย เหมือนพายุกำลังจะมานะครับ ช่างแตกต่างจากอากาศช่วงแรกที่กำลังสดใสไปได้ดี พวกเธอเนี่ยอยู่ค่อนข้างห่างจากบ้านนะครับ และพวกเธอก็รู้สึกหวาดกลัวมากๆเลย และทันใดนั้นเอง พวกเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆในหัวนะครับ พวกเธอรู้สึกว่าในป่านี้มันเริ่มลึกลงไปทุกที เสียงในหัวก็เริ่มดังขึ้น มีเงาบางอย่างนะครับอยู่หลังต้นไม้ มันค่อยๆเข้ามาใกล้พวกเธอ เสียงแปลกๆยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเธอกลัวมากในขณะที่เงาค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นมันก็คือ splendorman นั่นเอง หรือที่เพื่อนๆเรียกว่า Splendor และทันใดนั้นนะครับที่ Splendor เนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นมา ท้องฟ้าจากมืดครึ้มก็สว่างสดใสขึ้นมานะครับ คือฟ้าผ่าหรือฝนอะไรอย่างเงี้ยมันหยุดไปเลยทุกคน ความสุขก็กลับเข้ามาสู่สองสาวนี้อีกครั้งหนึ่ง พวกเธอจัดที่ปิกนิกขึ้นอีกครั้ง และพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสวนนี้ พวกเธอก็หัวเราะกันไปมา เบกกี้และทิฟฟานี่เนี่ยได้กลายเป็นเหยื่อของ splendorman นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำที่พาความสุขมามากมายเลย คือนอกจากจะมี slenderman แล้วเนี่ย มันก็จะมี splendorman นะครับ คือเจ้า splendorman เนี่ยเป็นพี่ชายของ slenderman นั่นเอง คือพวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า slenderman เนี่ยเป็นปีศาจร้ายที่รูปร่างคล้ายมนุษย์นะครับ คือเป็นปีศาจที่ผิวขาวนะครับ แล้วก็ไร้ใบหน้า เขาจะใส่สูทสีดำแล้วก็มีเนคไทอยู่นะครับ เขาก็จะมีหางโยงใยแบบว่าอยู่ด้านหลังนะครับที่สามารถยืดได้ ส่วนรูปร่างของ splendorman เนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างคล้ายๆกับ slenderman เลย คือในข้อมูลนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็สูงผิดมนุษย์มนานะ แต่ว่า splendorman เนี่ยสูงกว่าน้องชายของเขาด้วยซ้ำเขาผอมและมีผิวขาวแห้ง แต่เขามีใบหน้านะ อันนี้ข้อมูลก็เขียนไว้นะครับ แล้วก็เขาก็มีตาดำใหญ่สองข้าง และมีรอยยิ้มที่กว้างใหญ่ที่บ่งบอกถึงความสุขนะครับ เขาใส่สูทดำเหมือนกันแต่สูทของเขาเนี่ยจะมีลายจุดเป็นสีสันสดใส และเขาก็ใส่โบสีแดงอันสวยงาม เขามาพร้อมกับหมวกคู่ใจเสมอ หางโยงใยของ slenderman เนี่ยจะมีกระดิ่งห้อยอยู่ที่ปลายนะครับ คือเจ้ากระดิ่งอันนั้นอ่ะคือเขาเอาไว้ให้กำลังใจคนนะครับ หรือบางทีเนี่ยเจ้า slenderman เนี่ยก็จะถือกระทาทองมาด้วย หลายคนก็บอกว่า2พี่น้องเนี้ยเข้ากันไม่ค่อยได้เลย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเพราะว่า slenderman กับ splendorman เนี่ยมีแบบนิสัยค่อนข้างจะต่างกันสิ้นเชิงนะครับ คือเราอาจจะเทียบกันได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายธรรมะ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายอธรรมเลยก็ว่าได้นะครับ ในข้อมูลก็บอกว่าเจ้า slenderman เนี่ยจะปรากฏตัวให้เฉพาะคนที่มีความใจดี และมีความสุขกับชีวิตนะครับ เขาจะชอบทำให้ผู้คนสนุกสนานและสร้างรอยยิ้มให้พวกเขา เขาก็ให้กำลังใจผู้คนให้เป็นคนดี และให้รางวัลพวกเขาด้วยดอกไม้และลูกโป่ง เขาชอบเต้นไปมาเพื่อทำให้คนดูสนุก และถ้าทุกอย่างไปได้สวยเนี่ย เขาอาจจะร้องเพลงด้วยนะครับ แล้วเจ้า slenderman เนี่ยก็จะชอบเห็นผู้คนมีรอยยิ้มนะครับ พลังของเขาคือทำให้คนรอบข้างอารมณ์ดี และในข้อมูลนี้นะครับเขาก็บอกความสามารถของ slenderman อีกนะครับว่าสามารถทำให้อุปกรณ์เทคโนโลยีขัดข้องได้นะครับ แล้วก็ teleport เคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมา อันนี้เขาก็บอกว่าโปรยพวก glitter มานะครับ น่าจะเป็นพวกแบบเหมือนโปรยกระดาษสีลงมานะครับ เหมือนแบบพวกเวลาเรารับรางวัลก็จะมีแบบกระดาษโปรยแบบวุ้งวิงวุ้งวิงมานะครับ คือการเคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมาเนี่ยมันก็มีพลังเหมือน Slenderman เลย แล้วอีกอย่างนะครับ Slenderman เนี่ยไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ คือถ้าเกิดเขาไม่อยากให้ใครเห็นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ แต่เขาสามารถเลือกคนที่อยากให้เห็นได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคนที่แบบจิตใจดีหรือว่ามีความสุขมากๆเนี่ยเขาก็จะปรากฏให้เห็นนะครับ แต่ก็มีเรื่องเล่าว่า slenderman เนี่ยก็มีด้านมืดเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะใจดี แต่ถ้าเขาโกรธเนี่ยภาพปรากฏของเขาก็จะน่ากลัวขึ้นเยอะเลย ซึ่งก็ไม่มีใครอยากเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับ slenderman เท่าไหร่ โอเค ทุกคนก็ slenderman เนี่ยถ้าจะปรากฏตัวให้เห็นเนี่ยต้องเป็นคนที่จิตใจดีนะครับเขาถึงจะปรากฏตัวขึ้น แต่ก็ยังว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆหลงเข้าไปในป่าลึกแล้วก็จะสังเกตเงาดำๆที่โผล่ขึ้นมา เพื่อนๆอย่าเชื่อใจนะว่าเงานั้นอ่ะมันเป็นเงาของ slenderman เพราะเงานั้นอ่ะอาจจะซ่อนความน่ากลัวและเลวร้ายอยู่ก็เป็นได้นะครับ นั่นก็คือ slenderman นั่นเอง